พระเจ้าอวยพร
God bless you,
พี่น้องชาวไบโรแมนทุกท่านนะครับ
brother and sister and bride romance.
ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
First of all, I want to introduce myself.
ผมพันโทเอกรัตน์ศรีดามาศครับ
My name is, uh, I'm a general and military officer, Ekalas.
เป็น เป็นคุณพ่อของอาจารย์ฟ้านะครับ
I'm a
ที่อยู
fast father.
่ ที่อยู่ไบซิตเชียงใหม่นะครับ
She's a pastor in Bright Seed.
คุณแม่ของน้องฟ้านะครับ ครอบครัวผมมีบ้านอยู่สองหลังครับ
And my family have two houses.
หลังแรกอยู่นนทบุรี
First house in Nonthaburi.
แล้วผมได้ย้ายไปรับการที่ชลบุรีแล้วก็ซื้อบ้านที่อ่างศิลาหลังหนึ่ง
And I moved to Shonda, Chonburi and I bought another house in Angsila.
หลังจากเกษียณนะครับ
And after retire,
ผมก็มีปัญหาเรื่องเรื่องการเงินบ้างนะครับ
I have some problem
ก็เลย
about financially.
ก็เลยปรึกษาทางคุณแม่อาจารย์ฟ้านะว่าเราอยากขายบ้านหลังที่ชลบุรีนะครับ
So I talk
ภายในปีนี้
and I talk with the fast mother, like, are we gonna sell this house in this year?
ครับคุณแม่น้องฟ้าก็เลยแอบอธิษฐานนะครับก็ยังไม่รู้หรอกเพราะตอนนั้นผมผมปฏิบัติมาได้ปีหกหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่แต่ผมไม่ได้อธิษฐานคุณแม่แอบอธิษฐานก่อนว่าขอให้ขายบ้านหลังนี้ได้ภายในสิ้นปีนี้ครับ
And fast mother, actually my wife, she uh, secretly praying to God like to sell the house in the end of the, the year.
พออาทิตย์ที่สองนะครับ มีคนหนึ่งที่ต้องการได้บ้านมากที่สุด พร้อมที่จะเอ่อจะซื้อด้วยเงินสดนะครับ คุณแม่เลยอธิษฐานให้พระเจ้าช่วยให้คนนี้เนี่ยได้ซื้อบ้านได้จริงๆ ตกลงเขาก็ต้องเขาก็เลยซื้อครับ
So in two, in two weeks after pray, there's a, a customer, they came and really want to buy this land by cash, and we just like uh, dealing with, so we gonna sell to this person.
ต่อไปเซอร์ไพรส์ที่สองนะครับที่พระเจ้าท่านแผลงฤทธิ์อีกครั้งที่สองนะครับ
Surprisingly, but actually there's another surprise.
ขอร้องให้ท่านพูดฟังดีๆนะครับเจ็ดปีนะครับผมเข้าปฏิบัติมาไม่เคยรับเชื่อเลยนะครับคือวันนั้นนะครับก่อนวันที่สิบเจ็ดนะครับทางคนซื้อนะครับเขาทำเช็คไว้เรียบร้อยหมดแล้วพร้อมที่จะจ่ายเงินสดในวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบหกนะฮะผมก็เลยโทรไป confirm ที่ธนาคารว่าเรียบร้อยแล้วนะครับหลักฐานทุกอย่างแล้วก็พร้อมแคชเชียร์เช็คพร้อมที่จะไปโอนที่ดินภายในพรุ่งนี้
Uh, I got baptized almost seven years ago, but I never strongly believed in Jesus. But through this situation, this made me have strong faith by like, oh, we have appointment with the, the bank, like we have to go to the bank to transfer the, the land.
แต่ว่า ทางธนาคารก็บอกว่าเลื่อนได้ไหมเพราะว่าหาโฉนดไม่เจอครับ
Uh, but but the bank said like they lost the, the, the land title deed, like want to skip to another days.
ผมก็งงมากวันนั้นนะ ครับ
I was so confused.
ทำอะไรไม่ถูกนะ ก็เขาโทรมาตอนบ่ายสามโมงผมก็คิดอะไรไม่ออกคิดจนเย็นๆไม่คิดอะไรไม่ออกเลยคิดถึงแต่พระเจ้าอย่างเดียว
And the bank just
ครับ
the bank just called us at uh, pre three p m. It's almost like uh, the time is gone, almost finished in that day to transfer the land. But I, I don't have like, I was thinking about only God in that time.
วันที่สิบหกนะครับธันวาคมเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีผมก็เลยโทรไปหาอาจารย์ฟ้านะครับที่อยู่ไบซิตที่เชียงใหม่ครับอาจารย์ฟ้ากับอาจารย์เอนะครับก็เลยช่วยอธิษฐานผมก็ไปยืนที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็อธิษฐานนะครับขอให้พระเจ้าเนี่ยจงช่วยให้กับผมนะครับและครอบครัวเนี่ยขายบ้านแล้วก็หาโฉนดเจอภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
So in that day, sixteenth December, six forty p m, me and uh, my wife and Pastor A and Fa in Bright Seas, we gathering together and pray to the Lord that they can find the, the land title deed in times.
<coughs> ครับ ตอนที่เราสามคนอธิษฐานนะครับเชื่อไหมว่าผมไม่เคยเกิดเหตุการณ์ครั้งไอ้ต่างนี้เลยก็ว่าเหมือนพระเจ้าได้รับรับรู้แล้วว่าไปถึงพระเจ้าแล้วผมขนลุกแล้วก็เหมือนมีไฟอยู่บนหัวนะครับสู้ลงมาครับ
So in that moment, I really feel the strong of the Spirit that overwhelming me. I feel like goosebumps and feel like the, the presence of the Lord over in my head.
ทำ ครับแต่ผมก็ทั้งคืนผมก็นอนไม่หลับจึงชวนแม่อาจารย์ฟ้าเนี่ยไปชลบุรีทั้งคืนนั้นคืนนั้นเลยแล้วเช้ามาก็ไปธนาคารและที่ดินก็ยังไม่ได้รับทราบข่าวดีเพราะว่าธนาคารเนี่ยผมก็ต้องเร่งให้เขาหาตำรวจให้เจอภายในวันนั้นให้ได้เพราะว่าถ้าถ้าไม่เจอกันนะครับถ้าไม่เจอแล้วเนี่ยหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาต้องยึดค่ามัดจำเป็นแสนนะครับแล้วก็เราก็ต้องโดนฟ้องอีกเพราะว่าเราทำสัญญาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วก็กลัวด้วยว่าคนซื้อเนี่ยจะไม่ซื้อที่นะครับ
Like it's so it's very big problem that the bank lost the, the title deed because we have to lose like uh, almost like hundred thousand baht, and we we may lose the customer also. So that night I could not sleep at all, and uh, on the next day we went to the Chonburi together.
ครับถ้าหากเราไปแจ้งความหายนะครับต้องใช้เวลาสี่สิบห้าวันมันก็เกินปีใหม่แล้ว นะ
And we, I, if we have to go to the police station, it takes time like forty-five days.
จนคุณแม่เนี่ยไปคุยกับคนซื้อนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตกลงกันว่าโอเค เราไม่ผิดเขายินเขายินดีที่ว่าจะซื้อต่อกี่วันก็ได้ต้องทำสัญญากัน เราก็ได้ได้กลับบ้านนะครับ กลับบ้านตอนบ่ายนะครับ ขับรถไปแบบเบอร์เบอร์ไม่แบบไม่มีความหวังอะไรเลยนะครับ
But actually, even though the customer said, it's all right, uh, we're gonna buy your land anyway. Uh, but even though they said that, I'm still feel confused and frustrated. frustrated.
พอขึ้นพัดทางด่วนแล้วจะลงนะครับ คุณแม่บอกว่าเราพักก่อนก็ได้นะ เพราะว่าพ่อไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยลงจะลงทางด่วน บ้านอยู่นนทบุรี แต่เราทำไมหักมาทางไบโรแมนนะครับ
And during the way back home, when we on the way of the tollway, and the mother says, oh, you should rest now because you too much stress. And I actually we have to go to the way in Notably way, but we moved the turn the way to the Bright Romance.
ครับใช่แล้วครับ ก็มีทางเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าผู้พันหาโฉนดเจอแล้ว ผมได้รับข่าวแล้วว่าเจอเจอโฉนดก็รีบโทรไปหาอาจารย์ฟ้าเลยอาจารย์ฟ้าบอกว่านี่พ่อยังไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือวันหนึ่งวันเลยนี่พ่อ
Yes, the bank officer said that, oh, we found the land title deed already. Or is, and I called to Pastor Fa. Pastor Fa says, it's not twenty-four hours yet. We found that.
ผมผมก็เลยเชื่อสนิทใจเลย ว่า
So I strongly believe.
เกินเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าพระเจ้าในโลกนี้มีจริงขอบคุณ พระเจ้า
I really believe more than one hundred percent that God, He is real.
เอเมน
ขอบคุณค่ะ นี่คือคำอธิษฐานวิงวอนร้องทูลต่อพระเจ้า
This is the prayer intercession to the Lord.
พระเจ้าไม่ลืมพันธสัญญาแม้แต่ข้อเดียว
God never forget the promises, even one.
ไม่ว่าคุณเผชิญต่อสิ่งใดอยู่
Whatever situation that you're facing right now,
พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ
God, He's faithful.
และที่สำคัญพระเจ้าของเราเป็นจริง
And the most important, He is real.